สาระภูมิศาสตร์ เรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ หนึ่ง นักเรียนอธิบายปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญาได้ ข้อที่ สอง นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญา ปรากฏการณ์เอลนีโญ ลานีญาจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีความเกี่ยวข้องกับการพัดของกระแสลมและกระแสน้ำ ลมที่พัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตร เราเรียกว่าลมสินค้าตะวันออกเฉียงเหนือกับลมสินค้าตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ ลมสินค้าตะวันออกเฉียงเหนือกับลมสินค้าตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นลมที่เราเรียกว่าลมประจำปีนะครับ จะพัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตร ซึ่งบริเวณเส้นศูนย์สูตรจะเป็นบริเวณที่ได้รับแสงตั้งฉากจากดวงอาทิตย์มากที่สุด และบริเวณเส้นศูนย์สูตรจะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับ ทำให้ ระดับเหนือน้ำทะเลเหนือมหาสมุทรเกิด ความร้อนนะครับ เหนือกระแสน้ำเราจึงเรียกว่ากระแสน้ำอุ่น กระแสน้ำก็จะมีสองประเภท คือกระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็น กระแสน้ำอุ่นก็จะเกิดอยู่บริเวณจะเริ่มต้นจะมีจุดเริ่มต้นอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร กระแสน้ำเย็นก็จะมีจุดเริ่มต้นอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะครับ บริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น สำหรับบริเวณเส้นศูนย์สูตรจะมีลมสินค้าที่พัดเข้า อิทธิพลของลมสินค้า ที่พัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตร ส่งผลนะครับให้กระแสน้ำอุ่นบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่นะครับ กระแสน้ำอุ่นที่เคลื่อนที่นักเรียนจะเห็นตรงลูกศรนะครับ ตรงลูกศรนี้เป็นลูกศรที่แสดงนะครับการเคลื่อนที่ของกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตร ซึ่งกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรเหล่านี้เนี่ยก็ถูกลมสินค้าพัดทำให้กระแสน้ำอุ่นเนี่ยนะครับไหลนะครับไปหาทวีปเอเชียออสเตรเลียแถบอินโดนีเซียนะครับ นั่นก็คือสภาวะปกติ ฉะนั้นการเรียนเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญลานิญานะครับ ถ้าอยู่ดีๆ ครูจะมาพูดถึงเอลนีโญเลยและลานิญาเลยเนี่ย อาจจะทำให้นักเรียนเกิดความไม่เข้าใจนะครับ การเรียนปรากฏการณ์เอลนีโญลานิญาจะต้องเริ่มต้นด้วย หนึ่งนะครับ เราเรียกว่าสภาวะปกติ สอง เราต่อด้วยปรากฏการณ์เอลนีโญ นะครับ ปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกตินะครับ และสามปรากฏการณ์ลานิญา ปรากฏการณ์ลานิญาเนี่ยเราเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าปกติ ฉะนั้นการเรียนปรากฏการณ์เอลนีโญลานิญาให้เกิดความเข้าใจ นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจถึงสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือสภาวะปกติ ประเด็นที่สองคือปรากฏการณ์เอลนีโญผิดปกติ ประเด็นที่สามคือ ปรากฏการณ์ลานิญาคือผิดเกิดมากกว่าปกติ นะครับ มาดูสภาวะปกติอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ ว่าสภาวะปกติลมสินค้าพัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตรและพัดกระแสน้ำอุ่นเนี่ยเปลี่ยนทิศทางนะครับ ไหลวกนะครับ ไหลวกข้ามไปหาทวีปเอเชียออสเตรเลีย การที่กระแสน้ำอุ่นบริเวณนี้นะครับ ไหลไปหาทวีปเอเชียออสเตรเลียเนี่ยมันส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่งผลนะครับให้เกิดฝนตกชุก นะครับ มันส่งผลให้เกิดฝนตกชุกบริเวณทวีปเอเชีย สาเหตุที่ฝนตกชุกนะครับ เพราะนักเรียนต้องเข้าใจว่า นะครับ อิทธิพลความร้อนของกระแสน้ำอุ่นเนี่ยที่มันอยู่เหนือระดับน้ำทะเลเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ความเย็นกับความร้อนถามว่าอะไรที่มันระเหยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศได้ดีกว่ากัน คำตอบก็คือ ความร้อนถูกไหมครับ ฉะนั้นกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรที่ถูกลมสินค้าเนี่ยพัด จากแถว อเมริกาเหนืออเมริกาใต้เนี่ยไปหาทวีปเอเชียเนี่ยพอไปหาเอเชียออสเตรเลียเนี่ยนะครับมันทำให้กระแสน้ำอุ่นนะครับที่มันมีอยู่แล้วบริเวณเอเชียออสเตรเลียเนี่ยถูกกระแสน้ำอุ่นจาก ศูนย์สูตรทางแถบอเมริกาเนี่ยพัดไปพอพัดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกองรวมกันพอไปกองรวมกันปุ๊บนะครับนักเรียนความร้อนที่มีอยู่เหนือระดับน้ำทะเลนั้นเนี่ยนะครับได้ระเหยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนะครับแล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝนนะครับนี่คือสาเหตุที่นะครับทำไมนะครับกระแสน้ำอุ่นไหลผ่านที่ใดที่นั่นจึงเกิดความชุ่มชื้นนะครับกระแสน้ำอุ่นไหลผ่านเนี่ยนะครับที่นั่นจะเกิดความชุ่มชื้นเพราะนะครับความร้อนนะครับที่มีอยู่เหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับลอยตัวนะครับหรือว่าระเหยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝนนะครับทำให้แถบทวีปเอเชียออสเตรเลียอะไรพวกนี้นะครับมีฝนตกชุกอันนั้นคือสภาวะปกตินะครับนักเรียนทีนี้เรากลับมาดูฝั่งฝั่งอเมริกาใต้บ้างนะครับนักเรียนฝั่งอเมริกาใต้เนี่ยจะเป็นฝั่งนะครับที่นะครับกระแสน้ำอุ่นบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยถูกพัดไปหาทวีปเอเชียนะครับดูธรรมชาติของน้ำเนี่ยถ้าเกิดมันไม่สามารถมีช่องโหว่ได้นึกภาพออกใช่ไหมครับลักษณะของน้ำมันไม่สามารถมีช่องโหว่ได้ฉะนั้นเมื่อกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรถูกลมพัดไปหาเอเชียปุ๊บนะครับนักเรียนกระแสน้ำเย็นนะครับที่อยู่ในมหาสมุทรนะครับก็จะ ขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรนะครับเราเรียกกระแสน้ำเย็นที่อยู่ที่ไหลขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่น นะครับศูนย์สูตรว่ากระแสนะครับ กระแสน้ำเย็นนะครับเปรูอ่านะครับกระแสน้ำเย็นเปรูเนี่ยเป็นกระแสน้ำเย็นนะครับที่ ไหลขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่นที่ถูกพัดไปอันนั้นคือสภาวะปกติทีนี้นะครับนักเรียนทั้งแถบประเทศเปรูเนี่ยประเทศเปรูจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือจะเป็นที่ตั้งของประเทศเปรูในทวีปอเมริกาใต้นะครับการที่นะครับ กระแสน้ำเย็นเปรูนะครับไหลขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรเนี่ยมันส่งผลอะไรส่งผลสองประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยการที่กระแสน้ำเย็นไหลผ่านเนี่ยครูพูดไปแล้วว่าบริเวณนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความแห้งแล้งนะครับฉะนั้นทางแถบประเทศเปรูเนี่ยจะเกิดความแห้งแล้งเพราะอะไรถึงเกิดความแห้งแล้งครับนักเรียนเพราะกระแสน้ำเย็นนะครับไม่ได้ทำให้เย็นแต่กระแสน้ำเย็นทำให้แห้งแล้งเนื่องจากความเย็นที่มันมีมากนะครับมันจึงทำให้ พืชผลบริเวณนั้นเนี่ยไม่เกิดนะครับพืชพันธุ์ธรรมชาติไม่ขึ้นพืชพันธุ์ธรรมชาติไม่ขึ้นความเย็นที่มันมีมากจนทำให้พืชพันธุ์ธรรมชาติไม่ขึ้นเนี่ยส่งผลให้บริเวณนั้นเนี่ยเกิดความแห้งแล้งและสามารถเกิดทะเลทรายได้อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองการที่กระแสน้ำเย็นเปรูไหลขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรเนี่ยส่งผลให้นะครับ กระแสน้ำเย็นเปรูเนี่ยพาสิ่งที่เราเรียกว่าแพลงก์ตอน นะครับพาสิ่งที่เราเรียกว่าแพลงก์ตอนเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับพอแพลงก์ตอนขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับบริเวณแถบประเทศเปรูเนี่ยจะมีแพลงก์ตอนเยอะแพลงก์ตอนเป็นพืชทะเลและสัตว์ทะเลนะครับนักเรียนที่ตัวขนาดเล็กมากนะครับตัวจิ๋วมากนะครับไอแพลงก์ตอนเนี่ย นะครับมันเป็นอาหารอันโอชะของปลานะครับฉะนั้นนะครับบริเวณแถบประเทศเปรูเนี่ยนะครับจะสามารถจับปลานะครับทางแถบประเทศเปรูสามารถจับปลาได้เยอะนะครับนั่นคือสภาวะปกติ นะครับฉะนั้นสภาวะปกติเนี่ยจะมีสองประเด็นนะครับเรามาดูทางฝั่งเอเชียนะทางฝั่งเอเชียออสเตรเลียก็จะมีฝนตกเนื่องจากกระแสน้ำอุ่นที่ถูกลมสินค้าพัดไปหาทวีปเอเชียลอยตัวขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝนนะครับสำหรับอเมริกาใต้สำหรับอเมริกาใต้ก็จะมีกระแสน้ำเย็นเปรูซึ่งกระแสน้ำเย็นเปรูเนี่ยนะครับไหลขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่นที่ถูกพัดไปพอไหลขึ้นมาแทนที่ปุ๊บเนี่ยนะครับทำให้บริเวณแถบประเทศเปรูแห้งแล้งอันนั้นคือข้อเสียแต่ขณะที่เปรูมีข้อเสียในเรื่องของความแห้งแล้งเปรูก็ยังมีข้อดีตรงที่นะครับมันมีแพลงก์ตอนที่ไหลขึ้นมากับกระแสน้ำเย็นนะครับจึงทำให้บริเวณแถบประเทศเปรูเนี่ยจับปลาได้เยอะอ่าอันนั้นคือสภาวะปกตินะครับต่อไปครูจะพูดถึงสภาวะที่ครูพูดว่าแบบที่สองนะครับสภาวะแบบที่สองเนี่ยเราเรียกว่าสภาวะนะครับแบบผิดปกติอ่าเรามาดูกันนะครับว่าผิดปกติอย่างไรนะครับ อ่าปรากฏการณ์นี้นะครับนักเรียนเราก็เรียกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยสำหรับครูนะครับครูจะใช้จะใช้คำว่าผิดปกติ นะครับผิดปกติเพราะอะไรนะครับนักเรียนจากจากสไลด์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปว่า นะครับบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันจะมีลมสินค้า ตะวันออกเฉียงเหนือกับลมสินค้าตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมครับอิทธิพลของลมสินค้าเนี่ยมันทำให้ถูกกระแสน้ำเนี่ยถูกพัดไปอันนั้นคือสภาวะปกติต่อมานะครับสิ่งที่ผิดปกติคืออะไรสิ่งที่ผิดปกติก็คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ ลมสินค้าตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกับลมสินค้าตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็จะพัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตรแล้วก็จะพัดกระแสน้ำอุ่นไปหาแถบเอเชียออสเตรเลียนะครับทีนี้คำว่าผิดปกติเนี่ยหมายความว่าวันดีคืนดีนะครับนักเรียน ลมสินค้านะครับลมสินค้าที่มันเคยพัดไปหาเอเชียออสเตรเลียเนี่ย มันได้นะครับอ่อนกำลังลงนะครับลมสินค้าเหล่านี้ได้อ่อนกำลังลงนะครับการที่ลมสินค้าอ่อนกำลังลงเนี่ยมันส่งผลให้นะครับกระแสน้ำอุ่นเนี่ยไหลกลับมาที่เดิม อ่านะครับนักเรียนนึกภาพออกไหมครับถ้านึกภาพไม่ออกนะครับนักเรียนลองลองลองนึกภาพนะครับสมมุติว่าเรามีน้ำอยู่ในในชามในถ้วยถ้วยหนึ่งนะครับแล้วเราเป่าน้ำเบาๆนะครับพอเราเป่าน้ำเบาๆใช่ไหมครับสุดท้ายน้ำเนี่ยจะไหลกลับมาที่เดิมอ่านั่นคือ คือสิ่งที่นักเรียนจะเห็นชัดขึ้นเรามีน้ำอยู่ในถ้วยถ้วยหนึ่งนะครับแล้วเราก็เป่าน้ำเบาๆพอเราเป่าน้ำเบาๆปุ๊บน้ำเหล่านั้นที่มันไปตามลมพัดตามแรงเป่าของเราจะไหลกลับมาที่เดิมอันนี้ก็เช่นเดียวกันเลยครับนักเรียนปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยคือปรากฏการณ์ที่ลมสินค้าเนี่ยจากที่มันเคยพัดปกติมันก็อ่อนกำลังลงนะครับพอมันอ่อนกำลังลงเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เลยครับนะครับลมอ่ากระแสน้ำอุ่นที่มันมันถูกพัดไปเนี่ยคือมันถูกพัดไปแต่มันอ่อนกำลังลงกระแสน้ำเหล่านั้นก็จะพัดกลับมาที่เดิมนะครับพอพัดกลับมาที่เดิมเกิดอะไรขึ้นครับนักเรียนพอพัดกลับมาที่เดิมเนี่ยทางฝั่งเอเชียนะครับทางฝั่งเอเชียฝั่งออสเตรเลียเนี่ยนะครับจากที่กระแสน้ำอุ่นถูกพัดไปแล้วก็ความร้อนที่มีใช่ไหมครับระเหยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วตกลงมากลายเป็นฝน ปรากฏว่าพอลมอ่าพอลมสินค้าอ่อนกำลังกระแสน้ำอุ่นไหลวกกลับมาที่เดิมนั่นหมายความว่านะครับทวีปเอเชียออสเตรเลียจากการที่เคยมีฝนตกอ่าฝนตกก็เกิดภาวะที่เราเรียกว่าแห้งแล้งเพราะ อิทธิพลของกระแสน้ำอุ่นเนี่ยมันไม่มีพอไม่มีปุ๊บมันไหลกลับไปที่เดิมก็เลยทำให้ฝนไม่ตกความชื้นไม่เกิดนะครับพอความชื้นไม่เกิดปุ๊บมาดูฝั่งอเมริกาใต้ฝั่งอเมริกาใต้เกิดอะไรนะครับนักเรียน พอกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรเนี่ยไหลกลับมาที่เดิมจากเดิมนะครับนักเรียนจำได้ไหมว่าครูเคยบอกไปแล้วว่ากระแสน้ำเย็นเปรูนะครับมันเนี่ยจะไหลขึ้นมาแทนที่กระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรที่ถูกพัดไปหาเอเชียออสเตรเลียถูกไหมครับทีนี้นะครับกระแสน้ำอุ่น ศูนย์สูตรเนี่ย มันไหลกลับมาที่เดิมเพราะลมสินค้าอ่อนกำลังพอไหลกลับมาที่เดิม นะครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นพอไหลกลับมาที่เดิมกระแสน้ำเย็นเปรูจากที่เคยไหลขึ้นมานะครับก็ไหลขึ้นมาแทนที่ไม่ได้นะครับเพราะกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรไหลกลับมาที่เดิมกระแสน้ำเย็นเปรูก็ไหลขึ้นมาแทนที่ไม่ได้เมื่อกระแสน้ำเย็นเปรูไหลขึ้นมาแทนที่ไม่ได้มันก็ส่งผลให้ไม่มีอะไรครับ ไม่มีแพลงก์ตอนอ่าพอไม่มีแพลงก์ตอนปุ๊บเนี่ยจึงทำให้ทางแถบประเทศเปรูจากที่เคยจับปลาได้นะครับก็จะนะครับจับไม่ได้อ่าจากที่เคยจับปลาได้ก็จะจับไม่ได้เพราะกระแสน้ำเย็นเปรูมันมันมันไม่ได้ไหลขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่ากระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรมันไหลกลับมาที่เดิมพอตั้งแต่กระแสน้ำอุ่นไหลกลับมาที่เดิมเกิดอะไรนะครับก็เหมือนเดิมครับนักเรียนอิทธิพลความ ความร้อนที่มีอยู่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยมันส่งผลให้นะครับ ลอยตัวขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝนทำให้แถบอเมริกาใต้นะครับจากที่เคยแห้งแล้งครับนักเรียนกลับมีฝนตกชุกอ่ามันจะสลับกันฉะนั้นปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยครูถึงได้บอกไงครับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าผิดปกติ ทางฝั่งเอเชียเนี่ยจากที่เคยฝนตก กลับแห้งแล้งนะครับทางฝั่งอเมริกาใต้ จากที่เคยแห้งแล้งเคยจับปลาได้ก็จับปลาไม่ได้เพราะกระแสน้ำเย็นศูนย์สูตรกระแสน้ำเย็นเปรูไม่ไหลขึ้นมากระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรไหลขึ้นมาแทนที่ส่งผลให้ฝนตกชุกจากเคยแห้งแล้ง นะครับอันนี้เราเรียกว่าสภาวะ ผิดปกติปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับเรียกว่าสภาวะผิดปกตินะอ่ะต่อไปนะครับนักเรียน เมื่อเราผิดปกติแล้วเรามาดูปรากฏการณ์อีกหนึ่งอย่างเราเรียกว่าปรากฏการณ์ลานีญานะครับสำหรับปรากฏการณ์ลานีญาสำหรับครูนะครับจะเรียกว่า สภาวะเกิดมากนะครับกว่าปกติ อะไรที่เรียกว่าเกิดมากกว่าปกตินะครับนักเรียน คำว่าเกิดมากกว่าปกติหมายความว่านะครับจากที่มันลมสินค้าเคยพัดปกติ นะครับกับปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับลมสินค้าอ่อนกำลังปรากฏการณ์ลานีญาก็คือจะตรงกันข้ามนะครับปรากฏการณ์ระยะลานีญามีสาเหตุมาจากลมสินค้านะครับมีสาเหตุมาจากลมสินค้ามีกำลัง นะครับ พัดแรงมากขึ้น นะครับนั่นหมายความว่านะครับปรากฏการณ์ลานีญาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ลมสินค้าเนี่ยนะครับมีกำลังแรงมากขึ้นการที่ลมสินค้ามีกำลังแรงมากขึ้นมันส่งผลยังไงต่อเอเชียและส่งผลยังไงต่ออเมริกาใต้อ่ะมาดูกันนะครับ นะเมื่อลมสินค้าเนี่ยพัด มากขึ้นกำลังแรงมากขึ้นส่งผลให้ กระแสน้ำ นะครับส่งผลให้กระแสน้ำอุ่น นะครับส่งผลให้กระแสน้ำอุ่น พัด ไปหาเอเชียนะครับพัดไปหาเอเชียมากขึ้น การที่กระแสน้ำอุ่นพัดไปหาเอเชียมากขึ้นนั่นหมายความว่าเมื่อความร้อนมันมีมากในระดับน้ำทะเลนั่นหมายความว่านะครับมันก็ลอยตัวขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศมากขึ้นเมื่อความร้อนเหล่านั้นลอยตัวไปบนชั้นบรรยากาศมากขึ้นมันก็ตกลงมากลายเป็นฝนนะครับมันก็ตกลงมากลายเป็นฝนฉะนั้นปรากฏการณ์เอลนิโยมันจะเกิดเพราะฝนตกชุกมากกว่าปกติสาเหตุที่ฝั่งเอเชียฝั่งออสเตรเลียอะไรพวกนี้นะครับฝนตกมากกว่าปกติเพราะนะครับกระแสลม สินค้าที่มันมีกำลังแรงมากขึ้นนะครับกระแสน้ำอุ่นก็ไหลมามากขึ้นพอกระแสน้ำอุ่นไหลมามากขึ้นนะครับความร้อนก็ลอยตัวขึ้นไปมากขึ้นเมื่อลอยตัวขึ้นไปมากขึ้นก็ตกลงมาเป็นฝนมากกว่าปกติครูถึงเรียกว่ามันผิดมันเกิดมากกว่าปกติไงครับเพราะว่าลมมันพัดแรงขึ้นใช่ไหมครับนั่นก็คือฝนตกมากกว่าปกติฉะนั้นปรากฏการณ์ลานิญาทั้งแถบเอเชียทั้งแถบอาเซียนของเราเนี่ยก็บางปีก็จะเกิดน้ำท่วมถูกไหมครับเพราะลมสินค้ามีกำลังแรงมากขึ้นอ่ะทีนี้เรากลับมาดูฝั่งอเมริกาใต้นะครับนักเรียนฝั่งอเมริกาใต้เกิดอะไรนะครับฝั่งอเมริกาใต้ก็คือเมื่อกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรถูกพัดขึ้นไปมากกว่าปกตินั่นหมายความว่านะครับกระแสน้ำเย็นเปรูเนี่ยจะต้องไหลขึ้นมาแทนที่ถูกไหมครับเมื่อกระแสน้ำเย็นเปรูไหลขึ้นมาแทนที่นั่นหมายความว่ากระแสนะครับน้ำเย็น เปรูนะครับไหลขึ้นมาแทนที่มากกว่าปกติถูกต้องไหมมากกว่าปกตินะครับมันต้องทดแทนกันนะกระแสน้ำอุ่นไหลไปมากกระแสน้ำเย็นเปรูก็ไหลขึ้นมามากเมื่อกระแสน้ำเย็นไหลขึ้นมามากเกิดอะไรครูบอกไปแล้วว่าถ้ากระแสน้ำเย็นไหลผ่านบริเวณใดเนี่ยบริเวณนั้นจะเกิดความแห้งแล้งฉะนั้นเมื่อกระแสน้ำเย็นเปรูนะครับไหลขึ้นมามากขึ้นนั่นหมายความว่าฝั่งประเทศเปรูฝั่งอเมริกาใต้ก็จะแห้งแล้งมากกว่าปกติเพราะกระแสน้ำเย็นเปรูไหลขึ้นมามากกว่าปกติ อ่านะครับฉะนั้นครูจะเรียกปรากฏการณ์ลานิญาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าปกตินะครับฉะนั้นจากการที่เราได้เรียนไปนะครับ สภาวะปกตินะครับปรากฏการณ์เอลนีโญและปรากฏการณ์ลานิญาทั้งสามปรากฏการณ์นี้นะครับนักเรียนมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มันเกี่ยวข้องนะครับกับปัจจัยในเรื่องของกระแสลมฉะนั้นนะครับกระแสลม ศูนย์สูตรนะครับมันมัน กระแสลมสินค้านะครับมันส่งผลยังไงส่งผลอยู่แล้วนะครับเอลนีโญนี่ก็คือ ทำไมครับลมสินค้าอ่อนกำลังกับลานิญาลมสินค้ามีกำลังแรงมากขึ้นส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับซึ่งปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยมันเอลนีโญลานิญานะครับนักเรียนมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ นักประมงชาวเปรูนะครับในปรากฏการณ์ช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยช่วงแรกๆนะครับมันจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับซึ่งใกล้กับวันคริสต์มาสนะครับนักเรียนแล้วนักประมงชาวเปรูเนี่ยเขาก็ จากที่เคยจับปลาได้จำได้ไหมครับปรากฏการณ์เอลนีโญเขาก็จับปลาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจับปลาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อนะครับปรากฏการณ์นี้ว่าเอลนีโญซึ่งคำว่าเอลนีโญเนี่ยแปลว่าบุตรของพระเจ้านะครับลานิญาเนี่ยแปลว่าธิดาของพระเจ้า นะครับอ่าฉะนั้นสรุปนะครับนักเรียนสามประเด็นที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของสภาวะปกตินะครับปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับและปรากฏการณ์ลานิญาซึ่งถ้านักเรียนทำความเข้าใจนะครับวิเคราะห์ดีๆนะครับถึงสาเหตุที่มันเกิดนะครับนักเรียนก็จะเข้าใจเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญลานิญามากขึ้น